มีข่าวลือออกมานะฮะว่าน้องเมย์รัชนกครับนักแบดมินตันสาวของเรา
ครับ
ซึ่งเป็นความหวังว่าอาจจะคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งในการแข่งขันโอลิมปิกที่บราซิลปลายปีนี้กำลังถูกตรวจพบสารกระตุ้นฮะ
ครับ ครับคือต้องย้อนกันไปก่อนนะครับจากแมตช์ที่น้องเมย์ไปแข่งขันเดือนเมษายนที่ผ่านมากับรายการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีนแล้วตอนนั้นก็ถูกตรวจปัสสาวะอยู่แล้วนะครับจีนก็ส่งตัวอย่างปัสสาวะกับเลือดไปที่ศูนย์ศูนย์การตรวจสอบสารกระตุ้นที่ญี่ปุ่นแล้วส่งต่อที่กระบวนการตรวจสารโลกหรือว่าวาด้าซึ่งเรื่องนี้นะครับยังเป็นข่าวลือต้องเน้นย้ำแบบนี้นะครับเพราะว่านี่มันใกล้โค้งสุดท้ายแล้วก่อนที่จะไปโอลิมปิกเกมตอนนี้หลายคนก็เริ่มเป็นห่วงน้องเมย์สารกระตุ้นที่เป็นตัวอย่างที่ถูกส่งไปจากแมตช์ชิงแชมป์เอเชียที่จีนระบุว่าอาจเป็นตัวยาที่น้องเมย์ใช้ในการรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าตอนนี้นะครับทางสมาคมก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบกันอยู่และก็หารือกันว่าจะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรซึ่งทางโอลิมปิกสากลยืนยันนะครับณขณะนี้ยังไม่มีการตัดชื่อน้องเมย์ออกจากทีมที่จะไปแข่งขันโอลิมปิกและล่าสุดทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็มีรายละเอียดเพิ่มเติม
ครับ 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 อืมเห็นบอกว่าถ้าเกิดสมมุติโดนจริงๆนะฮะจะโดนตัดสิทธิ์ยาวถึง สองถึงสี่ ปีด้วยกันแล้วปรากฏว่าพอข่าวนี้ออกไป
ครับ
ก็มีคนมาให้กำลังใจน้องเมย์ฮะผ่านทาง ไอ จี นะฮะบางข้อความก็บอกว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้บางข้อความก็บอกว่าอยากจะให้ผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับอ่ะก็หวังว่าน่าจะสามารถอธิบายได้แล้วก็คงจะไม่โดนตัดสิทธิ์เพราะน้องเมย์เองก็หวังเอาไว้กับการแข่งขันในครั้งนี้พอสมควรนะครับ
อืม ครับ อืม